สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมของเราความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆเศรษฐกิจการเมืองสังคมรวมถึงปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะมีการลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งพบชายหนุ่มชาวบ้านนาเชือกใต้ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์อดีตผู้ประกอบการขายส่งสินค้าและพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งโดยตั้งฟาร์มเลี้ยงโคเนื้อสายพันธุ์ชาโลเลสและบรามันประสบความสำเร็จมีโคเนื้อหมุนเวียนเพื่อการค้าเที่ยวละกว่า30ตัวโดยแต่ละวันมีชาวบ้านเกษตรกรผู้เลี้ยงโคแวะเวียนไปติดต่อและขอคำปรึกษาเป็นจำนวนมากผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่พบกับนายสุพินภูถินโคกอายุ34ปีอยู่บ้านเลขที่330บ้านนาเชือกใต้หมู่ที่10ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าของค้ำคูณฟาร์มโดยมีชาวบ้านผู้ที่สนใจเข้าชมกิจการในฟาร์มและโคพันธุ์เนื้อซึ่งเป็นสายพันธุ์ชาโรเลสและบรามันจำนวน6ตัวขณะที่อีก24ตัวนำไปปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติในแปลงนา การเลี้ยงโคเนื้อดังกล่าวโดยเฉพาะพันธุ์ชาโรเลสนั้นถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจทางเลือกใหม่ในอนาคตดีกว่าการเลี้ยงโคสายพันธุ์อื่นๆที่เลี้ยงยากและตลาดแคบลงนอกจากนี้ใช้ช่วงสถานการณ์โควิดที่ผู้คนกลับถิ่นเป็นจำนวนมากหันมาเลี้ยงโคเนื้อ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาการว่างงาน และเป็นการตอบโจทย์การเลี้ยงโคอย่างไรให้อยู่ได้ ขายได้มีกำไรได้เป็นอย่างดี เพราะจุดเด่นของพันธุ์ชาโลเลส คือโตไวอายุ 6 เดือนจำหน่ายได้ และสามารถผสมพันธุ์ได้แม้สภาพอากาศที่แห้งแล้ง ก็เลี้ยงง่ายกินง่าย และประหยัดหญ้ากินแต่ฟางแห้ง ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ และให้เนื้อมาก ปัจจุบันตลาดทุกระดับมีความต้องการเนื้อโคพันธุ์ชาโลเลสเป็นอย่างมาก ที่ท่าเทียบเรือประมงพื้นบ้านแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี นาวาเอกจเรโฉมเฉลา รองผู้อำนวยการสรชรจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับประมงพื้นบ้านปากน้ำแหลมสิงห์คุกขี้ไก่ จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องกฎหมายถึงวิธีการกระทำประมงอย่างยั่งยืน ปลูกฝังให้ชาวบ้านและชาวประมงรู้รักสามัคคี และรู้จักวิธีการทำประมงอย่างยั่งยืน โดยการสร้างบ้านปลาด้วยวิธีการนำถังมะพร้าว จั่นมะพร้าว ลำไม้ไผ่มามัดรวมกัน แล้วนำไปถ่วงด้วยก้อนปูนซีเมนต์น้ำหนักประมาณ 50 กิโลกรัม ทิ้งตามจุดต่างๆ เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมของสัตว์น้ำ และเป็นแหล่งขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำทางทะเลทุกชนิด และที่สำคัญเป็นการเพิ่มจำนวนปริมาณสัตว์น้ำทางทะเลที่นับวันยิ่งหายากขึ้นทุกวัน กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนประมงในพื้นที่ และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งระดับจังหวัดและระดับท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1 จังหวัดจันทบุรี เข้าร่วมกิจกรรม มีเรือประมงของชาวบ้านเข้าร่วมในการนำสังกอ หรือบ้านปลาออกไปทิ้งในทะเลจำนวน 15 ลำ โดยกิจกรรมในการทิ้งสังกอทางชมรมประมงพื้นบ้านแหลมสิงห์คุกขี้ไก่จะจัดขึ้นทุกเดือนเพื่อเป็นการอนุรักษ์และเป็นการสร้างแนวเขตเพื่อป้องกันเรือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่เข้ามาทำการประมงในพื้นที่และปลูกฝังให้ลูกหลานได้รู้จักและหวงแหนการทำประมงทำมาหากินในพื้นที่เพื่อให้ชาวประมงในพื้นบ้านได้มีแรงทำมาหากินที่ยั่งยืนต่อไป
ได้อยู่ที่ประมาณ
นายสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการแถลงแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันปราบปราม และบำบัดรักษายาเสพติดจังหวัดชุมพร ประจำปี 2564 และเป็นประธานในที่ประชุมที่ปรึกษา คณะกรรมการอำนวยการ คณะอนุกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพรการประชุมรายงานถึงสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมกับการประสานการปฏิบัติในพื้นที่ของสำนักงานปปส.ภาค 8 ผลการปฏิบัติและปัญหาอุปสรรค และการประสานการปฏิบัติในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดของสปปส.อ.และรับฟังการรายงานสถานการณ์จากการประชุมโต๊ะข่าวของสอปส.ชุมพร สถานการณ์ยาเสพติดของจังหวัดชุมพร ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชุมพรมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเป็นเส้นทางในการลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้และประเทศเพื่อนบ้าน จากการนำเข้ายาเสพติดจากเส้นทางที่ลำเลียงจะส่งผลให้มีแหล่งพักยาในพื้นที่ ได้พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงประเภทและชนิดของยาเสพติดที่มีแพร่ระบาดอยู่ในพื้นที่ และราคายาเสพติดเฉพาะยาบ้าลดลงอย่างผิดสังเกตเมื่อเปรียบเทียบกับยาเสพติดในพื้นที่อื่นจึงเป็นโอกาสที่จะทำให้เด็กและเยาวชนมีโอกาสเข้าไปใช้ยามากยิ่งขึ้นและสิ่งสำคัญคือกระแสสังคมในการต่อต้านยาเสพติดของประชาชนในพื้นที่ลดลงขาดความตื่นตัวและไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดน้อยลง เนื่องในวันที่ 13 มีนาคมของทุกปีเป็นวันช้างไทยและเพื่อเป็นการยกย่องและให้เกียรติช้างที่มีความสำคัญต่อบ้านเมืองมาอย่างยาวนานรวมทั้งเพื่อให้นักท่องเที่ยวร่วมกันอนุรักษ์และเห็นความสำคัญของช้างไทยสวนสัตว์เชียงใหม่จึงได้จัดกิจกรรมวันช้างไทยขึ้นในระหว่างวันที่ 13-14 มีนาคม 2564 นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดเผยว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมวันช้างไทยเป็นอย่างมากดังนั้นจึงมอบหมายให้ฝ่ายการศึกษาฝ่ายบำรุงสัตว์และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดกิจกรรมวันช้างไทยขึ้นในวันที่ 13-14 มีนาคม 2564 ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ได้จัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับช้างให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ช้างไทยซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่อยู่คู่เมืองไทยมาเป็นเวลายาวนานและยังมีกิจกรรมไลฟ์ผ่านทางช่องทาง Facebook ของสวนสัตว์เชียงใหม่เวลา 10:30 น.ถึง 11:15 น.และ 14 น.ถึง 14:45 น.ณ บริเวณส่วนจัดแสดงช้างเอเชียนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมอื่นๆอาทิกิจกรรมถามตอบรับของรางวัลกิจกรรมประดิษฐ์จานกระดาษรูปช้างกิจกรรมระบายสีช้างอีกทั้งยังมีการเลี้ยงขันโตกอาหารโปรดให้แก่ช้างที่อยู่ในส่วนจัดแสดงอีกด้วย พันตำรวจเอกธนงศักดิ์คำมาศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกได้มีคำสั่งการให้พันตำรวจโทชนะชนหานชนะรองผู้กำกับสืบสวนเมืองนครนายกพันตำรวจโทอชิรวัฒน์แสนคำสารวัตรสืบสวนเมืองนครนายกพร้อมด้วยทีมชุดสืบสวนเมืองนครนายกได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามที่จับกุมคนร้ายอ้วนผอมที่มีการขโมยรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดนครนายกแล้วขับหลบหนีไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทราบชื่อคือนายชัยสิทธิ์กันนิกาอายุ 17 ปี อีกคนคือนายพีรวัฒน์ทินวงเกลออายุ 17 ปี เจ้าที่ตำรวจจึงได้ติดตามจับกุมตัวได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่เป็นบ้านเกิดของผู้ต้องหาทั้งสองคนเพื่อดำเนินคดีที่จังหวัดนครนายกจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่านายชัยสิทธิ์กันนิกาเป็นเพื่อนกับนายพีรวัฒน์ทินวงเกลอได้เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์มาทำงานก่อสร้างกับพ่อนายพีรวัฒน์ทองวงเกลอที่วัดกุดตะเคียนจังหวัดนครนายกได้ประมาณ1สัปดาห์นายพีรวัฒน์ได้เกิดทะเลาะกับพ่อของตนเองจึงได้ชวนนายชัยสิทธิ์ซึ่งเป็นเพื่อนเดินจากวัดกุดตะเคียนเข้าตัวเมืองนครนายกระยะทางกว่า 20 กิโลเมตรพอมาถึงหน้าบ้านที่เกิดเหตุพวกตนเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i สีแดงดำทะเบียน1กกงงู 5956 จังหวัดนครนายก จอดอยู่ที่หน้าบ้าน นายชัยสิทธิ์จึงได้เข้าไปเข็นรถจักรยานยนต์ออกมา โดยมีนายพีรวัฒน์คอยดูต้นทางให้ จากนั้นก็นำรถจักรยานเข้าไปหลบที่ซอกตึก เพื่อถอดชิ้นส่วนออก และขับหลบหนีไปตามเส้นทางนครนายกองครักษ์ พอมาถึงพื้นที่คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ได้ไปขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Dream สีน้ำเงินอีก1คัน เป็น2คัน เพื่อที่จะกลับบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และหลบหนีมาได้แค่เพียง1วัน เจ้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมตัวได้ในช่วงเช้าของวันนี้
เลยอยากจะกลับบ้านกัน
พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2564 ณ สนามฝึกทรหมายเลข 15 หาดยาวแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2564 เป็นการฝึกที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเตรียมกำลังของกองทัพเรือให้มีความพร้อมในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะการใช้กำลังตามแผนป้องกันประเทศ ซึ่งถือเป็นภารกิจที่ไม่มีหน่วยงานอื่นๆปฏิบัติงานแทนได้ กองทัพเรือจึงได้จัดให้มีการฝึกกองทัพเรือขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้กำลังพลจากหน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือ เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประสบการณ์ การวางแผนทางทหาร อีกทั้งยังได้ทดสอบแนวทางการใช้กำลัง และการอำนวยการยุทธตามคำสั่งยุทธการที่ใช้ในการฝึก และขีดความสามารถในการปฏิบัติงานทางเรือสาขาต่างๆให้เป็นไปตามแนวความคิดทางยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือที่กำหนดไว้ และนำไปสู่ความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจต่างๆในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
รู้เยอะแยะทั้งหมดนะครับ
นายภาคภูมิ ภูมิ นายอำเภอเขาค้อ เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2564 โดยมีนางปราณีอินโฉม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นา กล่าวต้อนรับ นายสุทธิพงษ์ พลสยม ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเขาค้อ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ ว่าที่ร้อยตรีชัชวาล รักหาร รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวลัคนา พรหมเสรณี เกษตรอำเภอเขาค้อ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เกษตรกร เครือข่าย เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตปีเพาะปลูกใหม่ โดยการใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกร รู้จักใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการผลิตสินค้าเกษตรกับพื้นที่ ซึ่งเกษตรกรสามารถนำไปใช้ปฏิบัติในฤดูการผลิตใหม่ โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วยกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่จำนวน 5 ฐานเรียนรู้ประกอบด้วย ฐานการปรับปรุงบำรุงดิน ฐานการกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีการผสมผสาน ฐานการบริหารจัดการน้ำ ฐานการเพิ่มมูลค่าและการแปรรูปผลผลิต ฐานการขยายพันธุ์พืช รวมถึงการบริการทางการเกษตร นิทรรศการหน่วยงานราชการและภาคเอกชน การแสดงและจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกร โดยมีเกษตรกรและเครือข่ายเข้าร่วมงานจำนวน 200 คน ที่โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ นายวิเชียรอนุสาสนนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ English We Like โดยมีนายกฤตภักดิ์ สุทธนวรกุล ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทถุงสตางค์กรุ๊ปจำกัด กล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนนารีรัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และนักเรียนเข้าร่วมโครงการ นายกฤตภักดิ์ สุทธนวรกุล ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทถุงสตางค์กรุ๊ปจำกัด กล่าวว่าบริษัทถุงสตางค์กรุ๊ปจำกัด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญทางการศึกษา และพัฒนาภาษาอังกฤษของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดโครงการ English We Like โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้และฝึกฝนทักษะนอกจากในบทเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนมีเทคนิคการจดจำ และเพื่อให้เด็กที่เข้าร่วมโครงการมีเจตคติที่ดีต่อการใช้ทักษะภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ฝึกให้มีความกล้าในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น เพื่อนำไปต่อยอดต่อไปในอนาคต ภายใต้การสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ ผู้อำนวยการกอรมน.ภาค 4 และหลายภาคส่วนจำนวน
กำลัง กันสนุกสนาน จังหวัดยะลา
80 นายร่วมกันออกตรวจพิสูจน์ทราบพื้นที่ป่าไม้สมบูรณ์ถาวร พื้นที่ป่าสงวนต้นน้ำ เพื่อกิจการนิคมถูกลักลอบตัดไม้ทำลายป่าท้องที่บ้านสาไก่หมู่ที่
บ้านซาไก่ตำบลบ้านแหลทานโต
3 ตำบลบ้านแร
จังหวัดยะลาซึ่งมีพื้นที่บุกรุกเก่าและบุกรุกใหม่หลายแปลง
อำเภอทานโต จังหวัดยะลา เนื่องจากได้รับรายงานว่ามีกลุ่มบุคคลขึ้นไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่าจำนวนหลายแปลงใกล้กับชายแดนไทยมาเลเซีย
ในวันนี้ทางอำเภอ จกจจและนปท ที่กรมป่าไม้ตรวจสอบ
ใกล้หลักกิโลเมตรเลขที่ 47 ขอให้ไปตรวจสอบ หลังได้รับรายงานจากคณะเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปจุดจอดรถขึ้นไปบนภูเขาประมาณ
เป็นต้นไม้ หลายๆต้นที่โค่นเป็นไม้มีค่าในป่าต้นน้ำเหนือทะเลสาบเกิดบางละมัง
3 กิโลเมตรถึงเขตแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ระหว่างใกล้หลักเขตแดนที่ 47 ตรวจพบพื้นที่ป่าไม้สมบูรณ์กำลังถูกทำลายใหม่และเก่าจำนวนหลายแปลง มีการตัดโค่นต้นไม้มีค่าจำนวนมาก ขณะตรวจสอบไม่พบผู้กระทำความผิดในพื้นที่ถูกทำลาย คาดว่าเพิ่งหลบหนีไป พนักงานสอบสวนสภ.แม่หวาด อำเภอทานโต จังหวัดยะลา
รุนแรง
และเจ้าหน้าที่สพท.
เหนือทะเลสาบเกิดบางละมัง
10 เก็บรวบรวมวัตถุพยานหลักฐานและสิ่งของอื่นๆ
ต้นไม้
โดยกล่าวหากลุ่มบุคคลที่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ลักลอบแปรรูปไม้กระทำความผิดตามพรบป่าไม้ พุทธศักราช 2484 พรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ พุทธศักราช 2511 ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสรัญพัฒน์ ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมการสร้างอาชีพ และสร้างรายได้จากการทำไม้กวาด โดยมีนายณัฐพล ลาภเกิน ประธานชมรมส่งเสริมอาชีพคุณภาพชีวิต สิทธิคนพิการทางร่างกายและการเคลื่อนไหวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายประพันธ์ ตรีบุปผา นายอำเภออุทัย ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้มีผู้พิการ ผู้ดูแลผู้พิการ และคนในครอบครัวของคนพิการเข้าร่วมอบรมจำนวน 50 คนนายณัฐพล ลาภเกิน ประธานชมรมส่งเสริมอาชีพคุณภาพชีวิต สิทธิคนพิการทางร่างกายและการเคลื่อนไหว จังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า จากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสมาชิกคนพิการ ทำให้ทราบว่าคนพิการส่วนใหญ่ต้องการมีอาชีพ มีงานทำ ที่สามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชมรมส่งเสริมอาชีพ คุณภาพชีวิต สิทธิคนพิการทางร่างกาย และการเคลื่อนไหวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยการสนับสนุนจากโครงการสภาสังคมสงเคราะห์ 55 ปี ใต้ร่มพระบารมี จึงได้จัดโครงการฝึกอบรม การสร้างอาชีพและการสร้างรายได้ จากการทำไม้กวาด โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการอบรม เพื่อเป็นการสนับสนุนให้คนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ คนในครอบครัวคนพิการมีอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นการพัฒนาทักษะด้านการประกอบอาชีพ ประสบการณ์ และเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้การสร้างอาชีพของคนพิการ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปฝึกอบรม ในการทำไม้กวาด มาต่อยอดนำไปประกอบเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวในการช่วยเหลือคนพิการอย่างยั่งยืน วันที่ 11 มีนาคม 2564 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองทัพเรือภาคที่ 2 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ที่บริเวณหน้ากองบัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา พลเรือโทสำเริงจันโส ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ได้กล่าวให้โอวาทชื่นชมข้าราชการทหาร ลูกจ้าง และพนักงานราชการของกองทัพเรือภาคที่ 2 เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาทัพเรือภาคที่ 2และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ในวันนี้ ว่าที่ผ่านมากำลังพลของทัพเรือภาคที่ 2 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคที่ 2 จะให้ความร่วมมือและร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยกำลังกายและกำลังใจที่เข้มแข็ง โดยไม่ได้คำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อย ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวง แม้ว่าการปฏิบัติหน้าที่จะต้องเผชิญกับความยากลำบากเพียงใด ส่งผลให้การปฏิบัติงานของกองทัพเรือภาคที่ 2 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ของกองทัพเรือและรัฐบาลเป็นอย่างดี มีผลการปฏิบัติเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่อง จึงขอแสดงความชื่นชมด้วยความจริงใจ และขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ด้วยความภาคภูมิใจ หมั่นพัฒนาตนเองและสั่งสมประสบการณ์ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และความชำนาญนำมาใช้ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้การปฏิบัติงานของทัพเรือภาคที่ 2 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ครับทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์นะครับและช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ